เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ยังไม่ทันไปถึงไหนเลย แผลก็จะแตกซะแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับ ทุกอย่างต้องมีทางออกเสมอ
ก่อนอื่นจอนนี่ แฟมิลี่ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงให้กับคดีพี่แตงโมนิดานะครับเราจะติดตามกันไปยาวๆจนกว่าทุกอย่างจะจบ นะฮะไม่หยุด นะเพื่อตีข่าวนี้ให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามกัน และช่วยกันเป็นกระบอกเสียงทวงคืนความเป็นธรรมให้กับแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์นั่นเอง ไปฟังคลิปกันเลย Let's go.
ผมมิสเตอร์นโตะวิเคราะห์วิจารณ์ที่เป็นกระแสสังคมตอนนี้ จะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่นก็ต้องบอกกันว่าการทำงานในรอบนี้มันมีการรวมตัวกันหลายส่วน ทั้งส่วนที่เคยทำงานร่วมกันและไม่เคยทำงานร่วมกัน แต่ประเด็นสำคัญคือ เวลาเราจะทำงานร่วมกันเนี่ย มันจะต้องมีจุดยืนก่อน และจุดหมายในการทำงานที่จะต้องสอดคล้องกันและไปด้วยกัน แต่ถ้าตราบใดก็ตาม ถ้ามีใครคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงจุดยืนไปในอีกทิศทางหนึ่ง แล้วมันทำให้จุดยืนของคนในกลุ่มหนึ่งเปลี่ยนไปเนี่ย มันจะทำให้ความรู้สึกเกิดความไม่สบายใจ อย่างเช่น เราที่มารวมตัวกันทั้งหมดเนี่ยต้องการยืนข้างความถูกต้องและความเป็นธรรม แต่มีความ รู้สึกว่า อีกคนหนึ่งหรืออีกท่านหนึ่งเนี่ย เหมือนพยายามจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ไม่มีความผิด ในความรู้สึกที่ผมคิดเองนะเป็นเหตุผลส่วนตัว ที่ผมฟังจากพี่อัดพูดมา เหมือนประมาณว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความเร่งรีบ อาจจะไม่ได้ระมัดระวังก็อาจจะไม่มีความผิด จริงๆผมมองถ้าเป็นผมเองนะ ฝากถ้าเป็นผมเองผมมองข้ามช็อตนี้ไปเลย เพราะคุณจะเร่งรีบยังไงก็ตาม คุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณมีเวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานมากมาย คุณจะทำงานเร่งรีบแล้วคุณจะไม่มีความผิดมันไม่ใช่ครับ ผมว่าไม่เกี่ยวไม่ใช่นะ มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าคุณทำงานผิดพลาดจะละเว้นหรือให้การช่วยเหลือ มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ถ้าอีกคนนึงเขาเรียกว่าเสียงแตก แทนที่จะร่วมมือกัน ทำกระบวนการให้ยุติธรรมให้มันยุติธรรมเนี่ยอีกคนหนึ่งกลับเสียงแตกไปอีกทางหนึ่งแต่จริงๆแล้วผม อยากให้นั่งคุยกันก่อนนะ จริงๆถ้าเป็นผมนะผมอยากให้รู้สึกว่าทุกฝ่ายมีความหวังดีเหมือนกันทั้งหมดแต่อยากให้นั่งคุยกันก่อนเพื่อปรับความเข้าใจว่าดุลทางของเราที่เราอยากทำเนี่ยเวเนี่ยเราจะไปเวไหนดีแต่ถ้าวันนี้เรายังไม่ทันคุยเรื่องทิศทางเลย แล้ว บางคนออกตัวเยอะนิดนึงออกตัว ประมาณว่า จริงๆไม่อยากให้ออกตัวเยอะนะเวลาเราออกตัวจะเข้าข้างใครก็ตามเนี่ยผลของมันไม่ดีเลยนะ ผลของมันไม่ดีเลย ผมเองไม่อยากก้าวล่วงความคิดของใครเลยเพราะว่าเคารพการตัดสินใจของทุกคนนะครับพวกบรรดากลุ่มคณะทำงานเนี่ยก็มีธงก็มีเขาพูดง่ายๆคือมีปณิธานแน่วแน่ในการเรียกร้องความเป็นธรรมให้สังคมอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องดีมากๆอยู่แล้วซึ่งผมก็เลือกทางนี้อยู่แล้วแต่เวลาเรามีการทำงานร่วมกันเนี่ยมันอาจจะต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างผมอยากให้เราถอยคนละก้าวแต่ไม่ใช่ถอยคนละก้าวเพื่อลดละ ลดละหรือจะไม่เอาเรื่องอันนี้ไม่ถูกนะผมมองได้เลยว่าไม่ถูกต้องดำเนินการไปสุดซอยทำให้เต็มที่ไม่ต้องมีการละเว้นใครใดๆทั้งนั้นต่อให้ใครหน้าไหนก็ตามทำผิดก็ต้องเอาขณะประชาชนทำผิดไม่เคยละเว้นเลยแล้วทำไมต้องละเว้นเจ้าหน้าที่ ผมเอาว่าใครจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามถ้าใครจะรู้สึกว่าจะช่วยปกป้องเจ้าหน้าที่แล้วจะมาออกตัวเพื่อช่วยผมบอกได้เลยว่าอย่าทำเลยครับมันไม่ work คุณจะโดนสังคมโจมตีและด่าประณามคุณอย่างหนักหน่วง จากทัวร์จากประชาชนจากอะไรก็ตามเนี่ยหลายๆสารทิศเขา จะไปดังไปที่คุณแน่แต่ผมเชื่อว่าในทีมหลักไม่มีใครทำอย่างนั้นแน่เพราะทุกคนมี ทิศทางในใจอยู่แล้วว่าเราต้องการเดินไปในทิศทางไหนเรียกร้องความเป็นธรรมคืนความเป็นธรรมให้สังคมและ ปฏิรูปตำรวจ ทำผิดก็ต้องรับผิดจะไม่ช่วยในกรณีใดๆเลยและ ดำเนินการสาวไปถึงใครทุกคนอันนี้ถูกต้องครับ ทุกอย่างความถูกต้องมันต้องมาก่อนเหนือสิ่งอื่นใดทั้งนั้นเราจะมาทำคดีเพื่อจะหาทางช่วยคนอื่นผมอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่สมควรอย่างยิ่งไม่ว่าใครจะคิดตรงไหนก็ตามแต่ถ้าวันนี้เราคิดผิดพลาดไปแล้วแล้วเราคิดว่า เราอยากเข้ามาเพื่อช่วยใครที่กระทำผิด ไม่ work ผมบอกเลยว่าไม่ work เพราะเรามีบทเรียนให้เห็นแล้ว เป็นทนาย แต่กลับทำคดีไม่ตรงไปตรงมาเป็นทนายให้ฝ่ายโจทก์แต่ดูเหมือนจะเข้าข้างจำเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่าทำเลยผมบอกให้เลยว่าคนที่เขาฟังอยู่อ่ะเขารู้สึกแย่แล้วความคิดและอะไรต่างๆมันก็จะตีกลับไปหาคุณทันทีเพราะฉะนั้นบทลงโทษทางสังคมมันมีอยู่แล้วประชาชนจะให้การไม่ต้อนรับคุณเลยเขาจะไม่ต้อนรับคุณเลยว่าคุณเป็นคนแบบนี้กลับก่อกลับไปกลับมาสังคมจะไม่มีความน่าเชื่อถือคุณอีกนี่คือบทเรียนนะครับให้เห็นเลยว่าการกระทำแบบนี้สังคมไม่ต้อนรับและไม่ยินดี ซึ่งใครก็ตามที่เริ่มจะกระทำสิ่งนี้ ไม่ work ครับแต่ในกลุ่มหลักที่ผมเห็นอยู่นะยังมีจุดยืนที่ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยอย่างพี่อาชญะนี่ตัวตึงชัดเจนอยู่แล้ว คุณอาสนธิลิ้มทองกุลนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วอาจารย์ปานเทพนี่ก็ชัดเจนครับคุณหมอธวัชชัยนี่ก็ชัดเจน ชัดเจนมากๆเนี่ยนี่ที่ผมเห็นนะชัดเจนแบบตึงสุดๆเลย แล้วก็ได้แนวร่วมในการเอาหลักฐานมาไปเอาหลักฐานมาอีกเพื่อจะตีแผ่ความจริงให้มันกระจ่างเพื่อเอาผิดผู้กระทำความผิดช่วยเหลือคนที่ควรจะได้รับโทษเพื่อให้ได้รับโทษน้อยลงหรือไม่ได้รับโทษเลยการก็ใครก็ตามที่ให้การช่วยเหลือเนี่ยแล้วยิ่งถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยเนี่ยมันยิ่งแย่มากๆนะ คนทำผิดควรรับโทษครับไม่ใช่ให้การช่วยเหลือ อันนี้ผมพูดด้วยความเป็นกลางนะด้วยความเป็นกลางที่ถูกต้องแล้วมันควรเป็นอย่างนั้นครับการให้การช่วยเหลือผู้กระทำความผิดแล้วมันจะแตกต่างอะไรกับจากโจรครับถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นมันจะแตกต่างอะไรเราจะมีกฎหมายไว้เพื่ออะไรคนทำผิดแล้วคุณช่วยไม่ได้รับโทษเหรอครับแล้วบ้านเมืองจะอยู่ยังไงฮะ บ้านเมืองก็วุ่นวายเลยครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะผมพูดถูกไหม มันไม่ควรไงมันไม่ควร นะครับคุณจะเป็นคนที่ใหญ่มาจากไหนก็ตามคุณธรรมในใจคุณต้องมีก่อนอันดับแรกเลยนะคุณต้องมีธงในใจคุณคุณต้องมีจุดหมายในการทำงานจุดยืนของคุณแม่งต้องโคตรชัดเจนเลยแต่ถ้าคุณแกว่งไปแกว่งมาแล้วมีความไม่ชัดเจนในการทำงานและในการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันคือความไว้ใจเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเกิด ความรู้สึกกระทำอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกเฮ้ยเริ่มไม่ใช่แล้วคนเขารู้สึกออกนะเขามองออกเพราะฉะนั้นก็ถือว่าผมเสียดายนะ คนหนึ่งที่จะเข้ามาร่วมทีมเพราะผมตั้งทีมให้ทีมพวกท่านเนี่ยที่ทำเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีคุณธรรมเป็นทีม adventure ที่จะเอามาปราบไอ้พวกอันธพาลนักเลงกฎหมายนั่นเองแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าวันหนึ่งขาดไปคนหนึ่งหรือ ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองสมมติทุกคนทำหน้าที่บางส่วน คุณเต้มงคลกิจก็ทำหน้าที่ในส่วนของกล้อง CCTV ก็ใครมีหน้าที่อะไรก็เดินไปตามเป้าหมายที่เรามีอยู่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดต่างคนให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกันผมว่าแนวทางนี้น่าจะ happy มากกว่านะ อย่ามัว มองหาความระหองระแหงกันเลย ในใจกันให้บางสิ่งบางอย่างเรามันหนักนิดเบาหน่อยก็ให้วางแล้วเราเดินต่อเดินหน้าไปสู่เพราะเราจะต้องรวมตัวกันสามัคคีกันแต่ถ้าวันนี้เราแตกคอกันเนี่ย บอกได้เลยว่า มันทำให้ดู เวลาเรามองประชาชนมองเข้าไปปุ๊บเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแตกคอกันเราหวังพึ่งพวกท่านนะอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นแค่คำถามนะที่ทุกคนจะต้องมีคำถามในใจแล้วพวกท่านก็ต้องออกมาตอบนะครับว่านักข่าวจะต้องมาสัมภาษณ์ท่านแน่แต่เกิดอะไรขึ้นทำไมโน่นนี่นั่น มันก็ต้องมีเพราะฉะนั้น การสามัคคีกันสำคัญที่สุดครับแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ ก็ใช้มติที่ประชุมนะครับว่าตรงไหนมันเหมาะสมผมเชื่อนะครับ เคารพการตัดสินใจของพวกท่านเพราะว่าวุฒิภาวะ ของพวกท่านเนี่ยผมบอกว่ามีอยู่มากมายอยู่แล้วนะครับทุกคนมี ประสบการณ์มีเรื่องราวที่ผ่านมาไม่น้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้น สิ่งที่พวกท่านทำความถูกต้องมาเป็นอันดับแรกจากที่ผมสัมผัสนะเพราะฉะนั้นอยากให้พวกท่านมุ่งมั่น ทำสิ่งที่ดีเพื่อ ล้มล้างความไม่ถูกต้องเอาคืนความเป็นธรรมให้สังคมและเอากฎหมายมาเป็นกฎหมายได้ไม่ใช่แค่คนมีอำนาจแล้วทำให้กฎหมายมันแหว่งอย่างนี้มันก็ไม่ถูก เอาใจช่วยทุกคนทุกภาคส่วนนะครับอยากให้เดินหน้าทำสิ่งดีๆเพื่อผู้คน หนักนิดเบาหน่อยไอ้ตรงไหนที่เรามันไม่ถูกก็ต้องคุยกันครับคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะผมเชื่อว่ามันยังคุยกันได้ไม่เหลือบ่ากว่าแรงหรอกครับผมว่า คนไทยคุยกันอย่างน้อยเราก็แนวทางเดียวกันอ่ะเราเดินมาเพื่อช่วยเหลืออยู่แล้วเพราะฉะนั้น นั่งปรับจูนตรงไหนเฮ้ยตรงนี้มันไม่ได้นะเฮ้ยตรงนี้มันไม่โอเคนะเรามีธงในใจเราต้องเดินไปแบบนี้ผมว่ามันน่าจะยังคุยกันได้อยู่นะขอให้เอาใจช่วยนะครับทุกคนนะครับค่อยๆคุยอย่างมีสติ เราไม่ควรมีศัตรูในกลุ่มเดียวกันนะตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็นั่งคุยกันผมว่าทุกอย่างมันจะจบแบบ happy ending มากกว่า งั้นคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ